การไม่ทำความชั่วทั้งปวงการทำความดีให้ถึงพร้อมการทำจิตใจให้บริสุทธิ์องสยียเป็นหลักการของพระพุทธศาสนาท่านทั้งหลายขอท่านจงหมันอบรมตนไว้ว่าเราจักไม่ยึดถืออายตนะภายในอันได้แก่ตาหูจมูกลิ้น กายและใจเราจักไม่ยึดถืออายตนะภายนอกอันได้แก่รูปเสียงปิ่นรสสิ่งที่กายสัมผัสและสิ่งที่ใจนึกคิดเราจักไม่ยึดถือสัมผัสเราจักไม่ยึดถือเวทนาเราจักไม่ยึดถือขธ์ท่องวา เราจักไม่ยึดถือโลกนี้และโลกหน้าสิ่งใดที่เราได้เห็นแล้วได้ยินแล้วได้ทราบแล้วได้รู้สึกแล้วได้สแสวงหาแล้วได้เที่ยวไปด้วยใจแล้วเมื่อเราไม่ยึดถือสิ่งเหล่านั้นความรู้สึกอันเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นจึงจักไม่มีแก่เราท่านทั้งหลาย บุคคลย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยความมั่นเพียงปฏิบัติด้วยปัญญาด้วยธรรมและด้วยศีลไม่ใช่บริสุทธิ์ด้วยตระกูลหรือทรัพย์สมบัติอันใด